มันไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็หลังทำก็คือสามารถใช้หน้าได้เลย สวัสดีค่ะน้ำหวานนะคะ Happy Mommy Diary ค่ะ วันนี้ก็คือกลับมาอีกแล้ว เพราะว่าหวานเนี่ยประทับใจในผลลัพธ์ของการยิง Pico ที่นี่มากๆ วันนี้ที่หวานจะมาทำเนี่ยก็คือตัว Pico Sure เพราะว่าข้อดีของเขาคือหลังจากทำแล้วอะหวานเป็นรอยน้อยมากผิวอมชมพูเหมือนเพิ่งแบบวิ่งตากแดดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นหน้าก็จะค่อยๆดีขึ้น เพราะว่าตัว Pico เนี่ยเขาช่วยเรื่องจุดด่างดำฝ้ากระ แล้วก็เรื่องของกระชับรูขุมขนค่ะ ซึ่งมันเป็นแบบตอบโจทย์หวานมาก และนี่ก็คือผลลัพธ์หลังทำทันทีนะคะ ที่หวานบอกว่าหวานชอบมาก เพราะว่าหวานเป็นคนใช้หน้าตลอดเวลาแล้วก็ต้องเจอล่งเจอลูกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยมันไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็หลังทำก็คือสามารถใช้หน้าได้เลยโดยคุณหมอบอกว่าจริงๆวันนี้ขอวันเดียวที่อย่าเพิ่งแต่งน่องแต่งหน้าอะไรแล้วพรุ่งนี้ก็คือใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนปกติเลยเพียงแต่ให้ระวังแสงแดดหน่อยเดินไปเซเว่นธรรมดาได้ แต่ว่ากันแดดดีๆอะไรอย่างงี้แค่นั้นค่ะ แล้วก็สำหรับเรื่องความเจ็บนะคะสำหรับคนที่ใจเสาะอย่างหวานกลัวเข็มเป็นต้นก็คืออันเนี้ยคือชิลมากหวานรู้สึกว่ามันเป็นการเจ็บบนๆแบบบนๆเลย แล้วก็ถ้าให้เต็มสิบเนี่ยถ้าไม่รวมหัวสุดท้ายหวานให้เจ็บแค่หนึ่งแต่ถ้ารวมหัวสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ให้เจ็บสองเพราะฉะนั้นจะเรียกได้ว่าไม่เจ็บก็ได้อยากให้ทุกคนมาลองเพราะว่าหน้าคุณจะใสแบบเปล่งปลั่งโดยที่เราไม่เจ็บอะมันเลิศอะ